คลิปนี้สำหรับคนที่อยากพ่น วัน เค ให้เงาแบบเงามากๆนะครับ ปกติเราพ่น วัน เค แล้วเราอยากได้เงาแบบ ทู เค นะครับ หรือว่าแบบไม่ยังไม่ต้องใช้กาพ่นสี ยังหรือไม่อยากใช้ ทู เค เพราะราคามันค่อนข้างสูง อยากใช้ วัน เค แต่อยากให้มันเงา มากๆ ดูคลิปนี้เลยครับ ก็ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ วัน เค ปกติทั่วๆไป แล้วก็พ่นแบบ ทุกทีที่เคยพ่นนะครับ นะครับ พ่นเที่ยวแรกบางๆนะครับ ให้ทั่วนะครับ พ่นให้ทั่ว ไม่ต้องเร่งนะครับ ไม่ต้องเร่ง พ่นบางๆให้ทั่ว แล้วก็ รอสักพักหนึ่งนะครับ ก็พ่นต่อเที่ยวสอง นะครับ ต่อที่ถ้าคลิปนี้นะพ่นถึงสามเที่ยวนะครับ วัน เค พ่นสามเที่ยวนะครับ บางคนอาจจะสี่เที่ยวแล้วแต่สไตล์คนครับไม่เหมือนกัน นะครับ แต่อย่าเร่งนะครับเพราะถ้าเร่งบางที แลกเกอร์เขาจะไปกัดสีข้างล่างก็ได้นะครับ อันนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนที่ว่าเราจะทำให้มันเงาฉ่ำกว่านี้อีกจะทำยังไง นะครับ ถ้าเกิดเราเงาไม่ไม่ยังไม่สะใจเรา นะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ทิ้งเขาข้ามคืนสักคืออย่างน้อยคือคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเริ่มขั้นตอน พ่นแบบ double clear นะครับ หรือว่าเงาสั่งได้นะครับ ก็ชิ้นงานที่เราพ่น clear มาแล้วนะครับ ก็หากระดาษทรายน้ำเบอร์ พันหรือพันห้านะครับอ่าหรือ ถ้าเรากลัวว่ามันจะไป ขัดถูกสีแลกเกอร์ขาดหรือแลกเกอร์ คือชำรุดไปแล้วนอกนี้ก็หาเบอร์หกร้อยเก่าๆนะครับตัวอย่างนี้ใช้เบอร์หกร้อยเก่าๆนะครับ มาขัด ขัดแค่ลูบๆนะครับ ให้เขา หายเงาหายมันนะครับ ลูบๆนะครับลูบๆพอทั่วเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำตากแห้ง นะครับ อย่าขัดทะลุนะครับ ขัดลูบๆก็เท่านั้นนะพอ แล้วแต่นะสไตล์คนบางคนจะหกหกร้อยเก่าๆบางคนอาจจะพันหรือพันห้า นะ พอล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ตากแห้งตากแห้งเสร็จแล้วคราวนี้เรามาพ่นแลกเกอร์ทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะอีกสองเที่ยว ในวันที่สองนี่คืออีกสองเที่ยว อ้าวแล้วแต่คนบางคนอาจจะสองเที่ยวบางคนอาจจะสามเที่ยว อ่าแต่ในในตัวอย่างนี้เราพ่นสองเที่ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูว่า หลังจากพ่นสองเที่ยวแล้วเงาพอไหม อ่าอันนี้สองเที่ยวแล้วนะครับ อย่างนี้เงาพอไหมครับ ถ้ายังเงาไม่พอก็ทิ้งไว้ข้ามคืนอ่าอีกสักคืนสองคืนมาทำอย่างนี้ซ้ำอีกนะครับ อ่าเราก็จะได้แบบ double double clear ไปเลยอ่า ชอบเงาแค่ไหนสั่งได้ทำเองได้เลยครับ โอเคนะครับ สำหรับเทคนิคการทำ พ่นแลคเกอร์ วัน เค ให้เงาเงานะครับ